จ้วาบาชีสโสยเชิญค่ะเชิญค่ะลูกอาจารย์เพื่ไหมะนะเนาะสลวบ้องปองเปียเมชอเอ,อยอเชิญชอเอ,อยอเชิญเนาะคออาคะไมมเอค่ะเชิญค่ะอ,อ,าาอะะรอตนเพว่ไหมเน,ะนมาะดิเนียมาชโนยยกาอ่านอนหนูนาตาเทมาปารู้ชรุอาารย์ื่นด้คมาเชิญสุบิรนนาอัตนาเตะปีเนะหมาเนะชิญค่ะ เชิญค่ะอะลุกประจำมียก่อนเนาะโอเคน่าจะคูดถูกไหม่จ๊ะลูกบามามาห้องบูช่อ่าบามามาห้องบูช่สวยเปล่าค่ะเปล่าค่ะลูกอาจารย์เพื่อนไหมเนาะปอโลเอาเปล่าไม้เอ้ยเปล่าเนาะคออาคะไม้เอ้ยเปล่าค่ะเนาะเปล่าค่ะเปล่าค่ะลูกอาจารย์เพื่อนไหมเนาะเปล่าค่ะบามามาห้องบูช่อะลุกเนาะน่าจะพูดถูก บาม่าไม่พี่บูชิบาม่าไม่พี่บูชิสวยไม่เป็นไรคะ่ะไม่เป็นไรคะ่ะเนาะที่เนี่ยมารายสุวิชามันเมลชิชิมุสุเลนและ,ละแอาจารย์พระบิลวยายไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะอารมณ์เนาะมอ,อไอไม่ไม่เอกไม่เนาะปอเอกนอเป็นรอไอไรเนาะโคอาคะไ,ไหมเอกบารอค่ะไม่เป็นไรค่ะ นา no? ไม่เป็นไรคะ่ะบ๊าม๊อุเช่เนาะโอเคน้ no? okay, นองทุกคู่เส้นมือซูบารแน่นหน่อชิอ่าเส้นซูบารแน่นหน่อยเช่สวยอย่ากโกรธนะคะอย่ากโกรธนะคะเน no? าะสรุปว่าเป้าเมะโอโยอายาไมาเอะยาเนาะโอโยอายาไมาเอะยากอรูทอกรดเนาะ กรออูทโกรดโนอานะคออาคะอย่ากรุนะคะอย่ากรุนะคะเนาะย่าสุยเชรดตามิ่แต่มะเพ็ดเนมะลุ่เนอะสะดิเพ็ดตามิ่เนสักกะลุงเนาะกรุโซรากะไส้ซูเรเนาะนะคะสอเนาะชิเนาะอย่ากรุนะคะสิ่งสู้บานเนเนาะชิอะลุเนาะโอเคเนาะตะคูไส้แท้มะแท้บานเนชิสุยย่าไส้ ใจนะคะอย่าใส่ใจนะคะหลุดยอมเหม่เนาะสลุงวังปเปล่งเหม่โอโยอา,ยา,ายอย่า,า,ยายไม่เอ๊ะอย่าสอไอใส่ไม่เอ๊ะใส่จอไอใจนออานะคออาคะอย่าใส่ใจนะคะเนาะอย่าใส่ใจนะคะใส่เทมะเทบาเนาะอย่าสวัตตามินเน ไซใจสอไส้แท้ทโหแท้อ่ะเนาะยะไส้ใจสอไส้แท้ไม่แท้นินเาน,นาะณคะสอโมชิอ่ะเนาะโอเค,คอรอบทุกข์มาแห่หมู่มันลွယ်บาเนี่ยชิส่วนใหญ่เข้าใจพี่นะคะอย่าเข้าใจพี่นะคะลูกย,ยอเมเนาะสะလုံးบ้างป้โองเมออยออายาไม้เอียนะขอเอาเขาไม้ถูกเข้าเนาะโจอไอใจ ขอิดผิเนาะณณอณขอคะเนาะอย่าเข้าใจผินะคะเนาะอย่าดะมิเน่เข้าใจผิสอยชะรุเนาะเหลงมุลแว่อ่ะเปล่าเนาะเข้าใจผิณแลงมุลแว่ดิณคะเนาะญอย่าเข้าใจผินะคะณแลงมุมะลแว่บ่าแน่เนาะญเอลุเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวสักครู่เอลุไม่เข้าปูญเอลุไม่เข้าปูญส่วนใหญ่ไมใช้แบบนั้นนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะลูกเบลแมสสรุปบางป้ลแมสโมไอไม่ไม่อีกไม่ชอไอใช่ไหมเอีกใช่โบแอโบแบะเนาะไปซับไปแหม่แบะเนาะโบแอโบแบะซับไปแหม่นอนนอนไม่โทรนั้นนั้นเนาะนออะนะคออะคะเนาะไม่ใช่แบบนั้นนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะอหลุมเฮกบุเ pues ช mm ่ตเนาะไม่ใช่มะเขือพุ แบบนั้นสอเอลลูเนาะนะคะนอรชิไม่ใช่แบบนั้นนะคะเอลลูมเฮอชิอะลูเนาะโอเคเนาด้วยคุ้ตะเกอุแต่มีอยู่แบบีลเราจะมาเฮอร์บูเชิสวยไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะหลบย่อไหมสลุงบางบองแม่เนาะโมไอไม่ไหม่อไม่ดอไอไดไม่ถูกได้ไม่ได้ต่ออ่างอตั้งไม่ถูกตั้งเนาะจอไอใจ จอรออีงอจริงเนาะไหมยะมูไปนะคะพะยำเนจริงจริงเนาะจอรออีงอจริงไมมยมุสวยนะคะพะยำเะลโนเนาะจริงจริงโลพะยำคออ่างค่ะไหมอีกค่ะเนาะไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะเนาะอาจชรโนไม่ได้ตั้งใจสวัสดีมีบบนี่รุ่งดอกมะเขือพุ่งอ่าเนาะไม่ได้ตั้งใจจริงๆริงสวัสดีเก๋ จริงๆตะเกโกเนาะไม้ได้ตั้งใจจริงๆค่ะตะเกโกตะมีอยู่แห่ปิ๊ดหลุดออกไม่พูดชื่ออะลอเนาะโอเคเนาะตะครุตะเกโกตองบั่นมาเลยษิอะตะเกโกตองบั่นมาเลยษิสุญญีขอโทษจริงๆค่ะขอโทษจริงๆค่ะเนาะอ่าสะระวังป้องแม่เนาะขอขทออสโทษเนาะ จรอิงจริงไม้ยม e. ุคจริงๆขออ๊ะค่ะไม่อีกค่ะเนาะขอโทษจริงๆค่ะเด็กเก๋กูตองบั่นมาได้สิเนาะขอโทษตองบั่นนี่จริงๆจ้ะเด็กเก๋กูขอโทษจริงๆค่ะเด็กเก๋กูตองบั่นมาได้สิไอ้หลอปุ๊นเสยมึกป่ะเนาะโอเคนอกตะคู่บ่วยไม่อยู่ป่ะเนี่ยอี้ไม่อยู่ป่ะเนี่ยอี้ไม่มีมาเนี่ยป่ะเนาะไอ้หลอမျိုးส่วนยาถือสายา ถือสาเมียนเมียนย่อมหม่ส่วนจะดูอย่าถือสาอ,รอสารมณ์งเนาะสโลว์บางบางเหมยโอโยอ,อ,อ,ยอายาไม่เอะยาถออือ,อถือถออือถือลารยแตนเพื่อเนาะโสอาสา เนาะยาถือสาอะลุเนาะที่หาก็จ้ะรอสรุสระอูอาจารย์ทั่วแต่สระอูผิดแต่2ทออูถือลูกอาจารย์ทั่วแต่เนาะที่อาจารย์ทั่วกูจะรู้เย็นหรือไม่อ่ะอเมมาลูเนี่ยถ้าอนิษัสมเย็นไปท่าเนาะถือสาสระก็บวยอยู่แหะอะเปิ่มเนี่ยอะบิอยู่แหะเอาละปုံแซมเชรุเปียวลูได้ปอนเนาะ